ฉีดฉีดยังไงนะครับ รอบแรกนะครับ แนะนำให้ฉีดรอบต้นเลยนะครับ ฉีดรอบต้นนะครับ รอบต้น แล้วก็พอมันอุดมสมบูรณ์แล้วค่อยฉีด อ่า เอาเฉพาะด้านที่กรีดก็ได้ครับ เอาฉีดอย่างนี้ครับ อ่า อันดับแรกเราปรับให้มันเป็นละอองนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ นี่ครับให้มันเป็นละอองครับ เพราะว่าในการเข้าของ ปุ๋ยนะครับ มันจะซึมเข้านะครับ มันจะซึมเข้านะครับ อ่าฉีดอย่างนี้ครับ อ่าฉีดอย่างนี้เลยครับ ทุกคนครับอ่ะ อย่างนี้นะครับ อ่า รอบแรกนะครับฉีดอย่างนี้นะครับ ครับ อ่านะครับ นี่คือได้กินปุ๋ยแล้วนะครับนี่ ครับอย่างนี้ครับ ครับ หรือว่า นะครับ หรือว่า ถ้ายางของเรานะครับ ไม่ได้โทรมมากไม่ได้ป่วยมากครับเราก็ฉีดเอาเฉพาะแผลกรีดอย่างนี้นะครับ มาครับ ฉีดอย่างนี้ก็ได้ครับนี่ ขึ้นลงนะครับอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอออย่างนี้นะครับ นะครับอ่าถ้ามันสมบูรณ์แล้วถ้ามันไม่ป่วยอะไรนะครับแต่ถ้ายางที่ป่วยนะครับเราอยากฟื้นเร็วนะครับฉีดรอบเลยครับ นี่นะครับนี่คือวิธีการฉีดพ่นนะครับ